เคล็ดลับที่ทำให้สามีรักสามีหลง เคล็ดลับที่หนึ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของการให้เกียรติสามีนะคะแล้วก็แสดงออกในที่สาธารณะ ซึ่งอันนี้มองว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ชายเนี่ยจะชอบผู้หญิงที่ให้คำชม เป็นการบอกว่าเขาเนี่ยทำสำเร็จ เป็นการชื่นชมในความสำเร็จของเขา อะไรเล็กๆน้อยๆที่เขาทำสำเร็จแล้วเรามีคำชื่นชมอยู่เสมอ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญและเป็นเสน่ห์ที่จะทำให้สามีรักสามีหลง อีกข้อหนึ่งค่ะ สนับสนุนในสิ่งที่เขาชอบ ผู้ชายเนี่ยต่อให้เขาโตแล้วยังไงเขาจะมีมุมของความเป็นเด็ก ที่เขายังแบบชอบมีของเล่น ชอบเล่นของเล่น มีของสะสม บางคนชอบเล่นเกมนะ บางคนชอบเล่นดนตรี ดังนั้นเนี่ยให้เราเนี่ย appreciate อะมีความรู้สึกร่วม มีการสนับสนุนในกิจกรรม ในของเล่นของเขา ผู้ชายชอบ แล้วก็ผู้ชายหลงแน่นอน ถ้ามีคู่ชีวิตนะคะที่ชื่นชมกับงานอดิเรกของเขาค่ะ อีกข้อหนึ่งสำคัญมากๆนะคะ เราจะต้องทำให้บ้านเนี่ยนะคะเป็นสถานที่อบอุ่นแล้วก็ปลอดภัย สามีเดินเข้ามาในบ้าน เสิร์ฟน้ำเย็นๆสักแก้วหนึ่ง พี่กินข้าวหรือยัง จะกินอะไรเป็นพิเศษไหมน้องสั่งให้ ให้เขารู้สึกว่าเขากลับมาที่บ้าน แล้วมีคนที่จะพร้อมต้อนรับเขาอยู่ที่บ้านนะ เล็กๆน้อยๆแบบนี้รับรองสามีหลงแน่นอนค่ะ ข้อนี้สำคัญค่ะที่เป็นไม้ตายเลยนะคะ ก็คือการแสดงออกถึงความรักด้วยภาษากาย กอด นวด ต้องสร้างโอกาสพิเศษนะคะให้เกิดขึ้นระหว่างเราสองคน ชวนนะคะไปกินข้าวนะคะ ชวนกันแต่งตัวใส่ชุดคู่กัน ใส่รองเท้าเหมือนกัน ให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆรับรองแบบนี้สามีรักสามีหลงแน่นอนค่ะ อีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะ ซึ่งจำเป็นมากๆสำหรับผู้หญิงนะคะ นั่นก็คือห้ามปล่อยตัวเด็ดขาด ในอดีตเราเคยบริหารเสน่ห์แบบไหนก็ให้บริหารเสน่ห์ด้วย อย่าทำตัวเป็นของตายรับรองว่าถ้าผู้หญิงเนี่ยนะคะดูแลผู้ชายดีนะคะ แล้วก็ยังดูแลตัวเองดีด้วยเนี่ยสามีไม่ไปไหนแน่นอนค่ะ ข้อนี้นะคะบอกเลยว่า Exclusive มากภรรยาหรือว่าตัวผู้หญิงเนี่ยต้องเป็น the best sex partner ของสามี เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผู้ชายเขาต้องมีอะค่ะ มันเป็นเรื่องปกติที่อยู่ในสัญชาตญาณอยู่ใน DNA ของผู้ชายเพราะฉะนั้นผู้หญิงก็ต้องทำตัวให้อร่อย วิธีไหนที่ทำให้อร่อย ให้ผู้ชายเนี่ยไม่รู้สึกจำเจหนึ่งนะคะในเรื่องของการใช้ภาษาคำพูดคำจา มีอ้อนบ้างพูดจาอ่อนหวาน ในเรื่องที่2ในเรื่องของการดูแลเรือนร่างสำคัญมากในเรื่องของความสะอาด 3 ในเรื่องของกลิ่น ผู้หญิงนี่คือต้องกลิ่นดี อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการรู้ใจนะถ้าเรารู้ว่าผู้ชายของเราชอบอะไรชอบแบบไหน แล้วเรารู้ใจเขาทำให้ถูกจุดเขา อันนี้คือความมั่นคง คือความปลอดภัย คือความอบอุ่น คือความรู้ใจครูก็เชื่อว่าความสัมพันธ์ที่ดีของชีวิตคู่สร้างได้ด้วยการสื่อสาร เพราะเราคู่กันค่ะ